สวัสดีครับก็เป็นข่าวดีแล้วก็เป็นไปตามคาดเมื่อสภาของสหรัฐอเมริกานี้ผ่านงบช่วยเหลือยูเครนประมาณสองล้านล้านบาทยูเครนจะได้รับอะไรบ้างก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาจากสหรัฐอเมริกาการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกานี้หยุดชะงักไปประมาณหกเดือนแน่นอนว่ารัสเซียก็ถือโอกาสในช่วงนี้เร่งมือบุกยูเครนและก็ประสบความสำเร็จเล็กน้อยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ายูเครนเนี่ยถอนกำลังก็เพื่อตั้งรับถ้ามองในภาพรวมแล้วไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักจากการอนุมัติงบช่วยเหลือยูเครนล่าสุดรัสเซียนี่จะลำบากขึ้นแน่นอนนะครับแม้รัสเซียจะบอกว่าจะไม่ช่วยเปลี่ยนเกมอะไรก็ตามแต่มันก็เป็นคำพูดของรัสเซียที่พยายามปกปิดความกังวลของตัวเองอันนี้ต้องอธิบายอีกครั้งว่าการช่วยเหลือยูเครนเนี่ยยังมีข้อจำกัดเหมือนเดิมนะครับทั้งพิสัยของอาวุธและก็ประเภทของอาวุธที่ไม่สามารถส่งอาวุธขั้นสูงได้ก็เป็นเพราะว่าเป็นไปตามข้อตกลงระหว่างมหาอำนาจกฎข้อนี้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนรัสเซียก็เอามาใช้ได้ตามสบายแต่ก็เอาอาวุธร้ายแรงมาใช้นี่ไม่ได้แน่นอนว่ารัสเซียได้เปรียบแต่ว่าตะวันตกก็หวังดึงเกมให้รัสเซียอ่อนแอลงจนทำอะไรยูเครนนี่ไม่ได้แล้วก็เข้าสู่การเจรจานะครับซึ่งมันต้องใช้เวลาแอดมินเคยวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่ามันไม่ใช่สงครามแบบเด็ดขาดเป็นการยื้อส่วนรัสเซียนี่ต้องการชนะยูเครนแบบเด็ดขาดมาตั้งแต่แรกแต่ว่ารัสเซียทำไม่ได้เองเพราะว่าอาวุธจากตะวันตกทำให้รัสเซียนี่ทำไม่ได้ถ้าจะบอกว่ารัสเซียไม่กลัวอาวุธของตะวันตกเลยคงไม่ใช่นะครับไม่งั้นไม่ออกมาโวยวายแน่นี่ขนาดมีข้อจำกัดในการส่งอาวุธถ้าไม่มีจะเป็นอย่างไรหนักกว่านี้นะครับ สื่อของสหรัฐอเมริกานี่รายงานว่าสหรัฐประกาศส่งความช่วยเหลือรอบใหม่ได้เลยก็คือวันนี้ก็คือวันศุกร์นะครับมาอย่างเร็วรอบแรกมูลค่า หกพัน ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทคาดว่าจะเป็นระบบป้องกันแพทริออตกระสุนปืนใหญ่โดรนอาวุธต่อต้านโดรนแล้วก็ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศอันนี้ใช้สำหรับเครื่องบินรบซึ่งเป็นการทยอยให้จากงบสองล้านล้านบาทไม่รู้ว่าขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเนี่ยจะเป็นการเอามาใช้กับเครื่องบินของยูเครนหรือว่ารองรับการใช้งาน เอฟ สิบหก นะครับ แน่นอนว่าการส่งยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนต่อจากนี้จะมีการเปลี่ยนไปเพราะว่ารูปแบบการรบนี่เปลี่ยนหันมาใช้โดรนนี้มากขึ้นส่วนกระสุนปืนใหญ่ก็ยังจำเป็นอยู่แต่ว่าพวกรถถังยานเกราะอันนี้ก็คงน้อยลงไปเพราะว่าแทบไม่ได้ผลนะครับก่อนหน้านี้ยูเครนเนี่ยร้องขอรถถังยานเกราะทั้งเลปเพิร์ดเอปาล์มแบล็กดี้หวังเข้าประจำการกับรัสเซียแต่ว่าลองแล้วไม่ได้เปรียบเพราะรัสเซียก็มีอาวุธต่อต้านรถถังนี่เหมือนกันต่อไปนี้ก็คงเน้นโดรนกับขีปนาวุธระยะไกลนี่มากขึ้นรวมถึงเครื่องบินนะครับและแอดมินคาดว่าสงครามยูเครนเนี่ยจะเป็นสงครามแรกที่ใช้โดรนกันอย่างมหาศาลและถ้าโจมตีจากระยะไกลรัสเซียลำบากเพราะว่าอาวุธของตะวันตกมีความแม่นยำมากกว่านะครับแม้รัสเซียจะมีกำลังเยอะกว่าแต่ถ้าโดนทุบนานๆก็มีการท้อนี่เหมือนกันและตอนนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยกดดันจีนนี่มากขึ้นเรื่องการส่งชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ให้กับรัสเซียซึ่งมาจากจีนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการนำไปผลิตโดรนถ้าจีนลดการส่งรัสเซียจะผลิตโดรนได้น้อยลง ส่วนยูเครนมีแผนผลิตโดรนมากขึ้นในปีนี้เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับและหลังจากสหรัฐอเมริกานี่อนุมัติงบช่วยเหลือยูเครนก็ขยับได้มากขึ้นกล้าทุบรัสเซียนี่มากขึ้นเพราะว่าความช่วยเหลือนี้เริ่มมาแล้วไม่ต้องประหยัดแล้วละครับกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ สี่แสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ นายเพิ่มขึ้นในวันนี้ หนึ่งพันสี่สิบ นายนะครับสูงขึ้นแบบมีนัยสำคัญรถถัง เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า เพิ่มขึ้น สิบสาม รถยานเกราะ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เพิ่มขึ้น สิบสี่ ปืนใหญ่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก เพิ่มขึ้น ยี่สิบแปด จรวดหลายลำกล้อง หนึ่งพันสี่สิบเก้า เพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับระบบป้องกัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เพิ่มขึ้น หนึ่ง โดรน เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เพิ่มขึ้น สิบ เครื่องบิน สามร้อยสี่สิบแปด เท่าเดิมเฮลิคอปเตอร์ สามร้อยยี่สิบห้า เท่าเดิมขีปนาวุธร่อน สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด เพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับเรือรบ ยี่สิบหก เรือดำน้ำ หนึ่ง อันนี้เท่าเดิมพาหนะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เพิ่มขึ้น ห้าสิบเจ็ด แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เพิ่มขึ้น สอง นะครับ